สวัสดีครับคุณศรีกรุงผมคอปเตอร์ผมอยากทราบว่าส่วนลดประวัติดีคืออะไรและคิดอย่างไรกับส่วนลดประวัติดีครับ
การที่จะมีส่วนลดประวัติดีเนี่ยนะ จะมีอยู่สองกรณี กรณีแรก ถ้าเป็นรถกลุ่มอย่างเช่นมีรถที่ประกันอยู่บริษัทก ตั้งแต่สามคันขึ้นไปถ้าเกิด การชน หรือเกิดไม่ชนเลยนะ ประวัติดีปีแรกก็จะลดสามสิบปีสองตั้งแต่สามคันขึ้นไปถึงเก้าคันถ้าเกิดสิบคันถึงสิบเก้าก็ลดสามสิบห้าถ้าเกินยี่สิบคันขึ้นไปก็ลดสี่สิบแต่ถ้าเป็นรถเดี่ยวล่ะหนึ่งคันหรือสองคันล่ะ ประวัติดีก็จะคิดปีแรกลดยี่สิบปีสองลดสามสิบ ปีสามลดสี่สิบ แล้วปีสี่ลดห้าสิบแต่ก็มีข้อเสียนะครับถ้าเป็นรถ กลุ่ม ตั้งแต่สามคันขึ้นไปประวัติดีสามารถที่จะหักความเสียหายได้อย่างเช่น รถสามรถสามคันนะมีเบี้ยหกหมื่น นะประวัติดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหกหมื่นเนี่ยนะลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ หมื่นแปด หมื่นแปด เนี่ยในจำนวนสามคันเนี่ยในหนึ่งปี ชนสัก หนึ่งหมื่น ก็ยังลดอีก แปดพัน ไม่มาหักรถ แต่ถ้าเป็นรถเดียวตั้งแต่หนึ่งหรือสองคันเนี่ย ต้องไม่มีการชนเกิดขึ้น หรือถ้าชนต้องเป็นฝ่ายถูกนะก็จะลดปีแรกยี่สิบ ปีสอง สามสิบ ปีสาม สี่สิบแล้วปีสี่ ห้าสิบ สมมติว่าปีแรกยี่สิบ ปีหน้าเกิดมีการชนเกิดขึ้นมานะนะถ้าเป็นฝ่ายประมาท ที่ได้ประวัติดีแล้วก็จะไม่ได้เลยการลดประวัติดีจะแบ่งออกมาเป็นสองช้อยนะนะจะได้ตอบน้องให้เข้าใจเพื่อจะได้ไปบอกกับเพื่อนๆให้ทราบครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ